ตอนนี้นะครับประกันสังคมก็ยังเดินหน้าต่ออยู่นะครับในส่วนของการ ปรับสูตรคำนวณใหม่นะครับก็ยังเดินหน้าต่ออยู่นะ ถึงแม้ว่าการทำประชาพิจารณ์จะ ล่มนะครับด้วยบอกว่า เครื่องนับจำนวนตัวเลข ชำรุดหรือพังนะครับซึ่งแต่ละปีใช้มูลค่า เป็นพันล้านนะครับในการพัฒนาระบบ ไอ ที ต่างๆนะแต่ก็โอเคไม่เป็นไรไม่ตอกย้ำกัน ให้โอกาสกันเอาทีนี้เรามาดูนะครับว่า ในส่วนของถ้าทำประชาพิจารณ์เสร็จนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือเอาไปเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าครม.ครั้งนี้ก็คือเป็นการ confirm เฉยๆนะครับก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากเท่าไหร่แต่สิ่งที่มีผลมากตอนนี้คือการทำประชาพิจารณ์ยังไม่เสร็จเพราะถ้าถ้าทำยังไม่เสร็จนะครับ การที่จะปรับอัตรา ผู้ที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพในประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสิบสามมาต่อสามสิบเก้าหรือมาตราสามสิบสามเองก็ดี นะครับอันนี้ก็ยังจะไม่มีผล นะครับตอนแรกคาดการณ์ว่าเป็นหนึ่ง มกราคมปีสองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นะครับแต่ก็ดูแล้วก็ต้องไปลุ้นกัน นะครับว่าจะทันหรือไม่ทัน นะเอาทีนี้เรามาลองทบทวนกันบ้างนะครับว่าตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเมษายน นะครับที่ผ่านมานะครับก็มีการนำเข้าครม.จนนำไปสู่การ อนุมัตินะครับเห็นชอบในเสียงข้างมาก นะครับ ในส่วนของลูกจ้างเองนะครับก็ ความเห็นชอบสูงนะครับก็ชนะไป ชนะในที่นี้คืออะไรใช่ไหมครับมีความเห็นชอบคือ ให้มีการปรับสูตรใหม่นะครับโดยใช้ อัตราการเฉลี่ยของฐานเงินเดือน มาตราสามสิบสามและมาตราสามสิบเก้าสมมติยกตัวอย่างเช่นใคร นะครับที่ มีประกันสังคมมาตราสามสิบสาม มานานหลายสิบปีแล้วนะครับ จะกี่ปีก็ช่างนะครับ แล้วก็ได้เกษียณ อ ขอโทษทีครับแล้วได้ลาออกจากการทำกงทำงานนี่แหละจากมาตราสามสิบสามนะครับแล้วก็มาต่อมาตราสามสิบเก้า นะผลปรากฏว่าก็มาต่อมาตราสามสิบเก้าอยู่ห้าปีเลย นะครับจะห้าปีสิบปีอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่พออายุครบห้าสิบห้าปีก็มารับเงินบำนาญชราภาพ นะครับพอมารับเงินบำนาญชราภาพ ปรากฏว่าใช้ฐานเงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าส่งครบห้าปีท่านจะได้อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยหกสิบ บาทมีใครได้อยู่ไหมตอนนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ นะแต่ถ้ามีการปรับสูตรใหม่ นะครับของทีมประกันสังคมก้าวหน้าที่ขับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับร่วมกับหลายๆหน่วยงานรวมถึงพรรคส้มด้วยนะครับก็คือคุณไอรัชนก ศรีนอกนะครับที่ได้ขับเคลื่อนกันกับท่าน อาจารย์สัทรัมนะครับในส่วนของทีมประกันสังคมก้าวหน้าที่ได้ผลักดัน ให้เกิด การนำเข้าครม.ครั้งนี้ขึ้นนะครับเสร็จแล้วถ้าเกิดเป็นผลอย่างนั้นจริงๆนะครับก็จะนำ มาตราสามสิบสามที่คุณเคยทำไปไม่ว่าเป็นสิบปียี่สิบปีนะครับ นะเอามารวมกัน นะครับเอามาทำเป็นค่าเฉลี่ยแล้วหารออกมาได้เท่าไหร่เอามารวมกันกับ มาตราสามสิบเก้า นะครับผมได้ทำตัวอย่างไว้ให้แล้วในการคำนวณสูตรนะครับลองไปย้อนดูในคลิปเก่าๆของผมนะกดคำว่าวิดีโอนะครับก็จะมีหลากหลายให้เลือกเลยนะครับลองเลือกดูวิธีการคำนวณสูตรผมเขียนไว้ให้นะครับละเอียดมาก เพราะฉะนั้นแล้วยกตัวอย่างเช่นถ้าเราได้ส่งประกันสังคม มาตราสามสิบสาม มามากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือสิบห้าปี นะครับแล้วคุณมาต่อมาตราสามสิบเก้า นะนั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีการส่งเงินสมทบมามากกว่ายี่สิบ ยี่สิบปี นะครับหรือจะสองร้อยกว่าเดือนก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับก็คือคร่าวๆเลยนะผมจะแนะนำว่าวิธีการก็คือ ส่วนมสามสิบสามนั้นคูณนะครับการหาค่าเฉลี่ยคูณได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคูณได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ส่วนมาตราสามสิบเก้านะครับก็เอามา คูณเหมือนกันนะครับ คูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันทีนี้ได้เท่าไหร่ก็ เขาตัดที่สิบห้าปีเกินสิบห้าปีเป็นต้นไปก็เอามาคูณด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า หาค่าเฉลี่ยหารออกมาแล้วได้เท่าไหร่ ก็เอายอดทั้งหมดมาคูณจำนวนเดือนนะครับ นะคูณจำนวนเดือนแล้วก็ หารออกมาด้วยค่าเฉลี่ยท่านก็จะได้เป็น เงินบำนาญชราภาพนะครับลองไปดูนะครับลองไปดูนะอันนี้ผมไม่ได้ขึ้นจอให้เพราะผมทำไว้ให้หลายคลิปมากเลย อันนี้ผมคร่าวๆให้ฟังเฉยๆนะครับว่าวิธีการทำ มันเป็นลักษณะแบบนี้แหละทีนี้ ถามว่าจะได้ขึ้นมาประมาณเท่าไหร่อันนี้ตอบไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่ที่นะมี เอฟ ซี ถามผมนะว่าเอ๊ะแล้วจะได้เท่าไหร่ มันขึ้นอยู่ที่คุณส่ง ประกันสังคมนะครับว่า ส่งมามากน้อยขนาดไหน นะและส่งมากี่เดือนกี่ปีและส่งมาตราสามสิบสามมากี่ปี นะผมจะต้องมีตัวเลขนะครับว่าคุณส่งกี่ปีผมจึงจะคำนวณให้ได้นะครับ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้การทำประชาพิจารณ์ยังไม่แล้วเสร็จนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปประเด็นคำถามต่อมามี เอฟ ซี ถามว่าเอ๊ะแล้วคนที่รับไปแล้วล่ะ คนที่เกษียณอายุไปแล้วห้าสิบห้าปีขึ้นไปแล้วไปรับเงินบำนาญชราภาพ ในมาตรามีมาตราสามสิบเก้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะ สมมติได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต่อเดือนนะครับ ถามว่าถ้ามีการปรับสูตรใหม่จะได้เพิ่มขึ้นหรือไม่คำตอบนะครับได้เพิ่มแน่นอนครับ ได้เพิ่มขึ้นแน่นอนครับเพราะอะไร เพราะการที่คุณได้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ คุณอาจจะส่งประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าแค่ สามปี แล้วก็เป็นมาตราสามสิบสาม สองปีครับส่วนที่เหลือเขาตัดทิ้ง นะคุณได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แต่เมื่อ มีการปรับสูตรคำนวณใหม่ นะครับเขาก็จะเอาทั้งหมดมาคำนวณใหม่ก็คือซึ่งหมายความว่ามาตราสามสิบสามที่คุณเคยส่งไปเอามาคำนวณใหม่ ผนวกกับมาตราสามสิบเก้าด้วยเพราะฉะนั้นจะไม่เหลื่อมล้ำครับทีนี้ พอเอามาคำนวณใหม่แล้วปรับค่าเฉลี่ย อัตราเงินเฟ้อตั้งแต่ อาจจะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นต้นมานะครับก็มีการปรับอัตราเงินเฟ้อให้เข้าทัดเทียมกับสถานะ ค่าครองชีพณปัจจุบันก็อาจจะไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับก็อาจจะปรับขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน จนกระทั่งไปไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะว่าเพดานของประกันสังคมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ การเสียก็อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ นายจ้างอีกเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับส่วนรัฐสมทบให้อีกสอง จุดกว่าสองจุดกว่านะครับทีนี้ในส่วนของประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าก็ อยู่ที่สี่ร้อยสามสิบสองบาทต่อเดือนนะครับเป็นประกันตัวเองนะครับเป็นมาตราที่ใช้ประกันตัวเองเพราะฉะนั้น ถ้าเอามาคำนวณผนวกกันแล้ว สมมุติได้อยู่ หนึ่งพันสองร้อย คุณก็จะได้กระโดดขึ้นนะครับตามเรทของมาตราสามสิบสามที่คุณเคยส่งมา และยังเอาจำนวนปีมาคูณ หนึ่งจุดห้า ใส่อีกอันนี้ก็คือนับว่าเป็นผลดีสำหรับคนที่มีประกันสังคมมาตราสามสิบสามแล้วมาต่อสามสิบเก้าครับ กรณีถ้าได้อยู่ หนึ่งพันสองร้อย ผมยกตัวอย่างเลยถ้าคุณส่งมา มาตราสามสิบสามมาอีกสิบปีหรือยี่สิบปีนะครับที่เขาหักทิ้งไปคุณได้ไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน แน่นอน ต่อเดือน นะครับ ขึ้นอยู่ที่ฐานเงินเดือนด้วยนะครับแต่อยู่ประมาณนี้นะครับ สามพันห้าร้อย สี่พัน คุณมีการปรับขึ้นแน่นอน นะครับ ในส่วนของมาตราสามสิบสามโดยตรงเลยที่รับเงินบำนาญชราภาพไปแล้ว นะครับ อันเนี้ย ทางบอร์ดประกันสังคมเองนะครับก็ยืนยันว่าจะไม่ปรับลดนะครับ ถ้าใช้สูตรแล้วมันลดลงก็จะให้เท่าเดิมนะครับ หรือถ้าได้เพิ่มไปในช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีสุดท้าย อันเนี้ยก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่จริงๆผมไม่อยากให้มีการปรับของมาตราสามสิบสามนะ เพราะอะไร เพราะพี่น้องหลายคนเป็นกังวลนะครับ เผลอๆอาจจะทำประชาพิจารณ์ไม่ผ่านด้วย เพราะเสียงของประกันสังคมมาตราสามสิบสามก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ผ่านจริงๆนะสงสารมากเลยคือคนที่มีสามสิบสามแล้วมาต่อสามสิบเก้าครับ อันนี้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ และอยากให้ทางบอร์ดประกันสังคมเองก็ไปทบทวนพิจารณาในส่วนของการปรับมาตราสามสิบสามที่มีการรับเงินบำนาญชราภาพอยู่แล้วนะครับ ไม่อยากให้ไปแต่ต้องเลยนะครับ ถ้าปรับอยากให้ปรับแค่มาตราสามสิบสามมาหาสามสิบเก้านี่เอง เท่านั้นเอง นะครับอ่ะวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องของผมนะครับ ผมยังมีข่าวมาบอกนะครับ ผมรับปรึกษาปัญหาเรื่องที่ดินทุกประเภทเลย ใครที่ติดเรื่องที่ดินอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปก.ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนสสามโฉนดนที่ดินอะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยนะครับ ผมรับปรึกษาปัญหาที่ดิน ใต้คลิปวิดีโอมีไลน์นะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมจะเห็นไลน์ส่วนตัวนะครับ ทักกันเข้ามาอย่าลืมอ่านรายละเอียดก่อนทักนะครับ วันนี้ช่องของผมนะครับ ข่าวบ้านการเมืองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ หรืออยากจะติดตามช่องที่ดินนะครับ กดไปที่ช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่น อันนั้นที่ดินโดยตรงครับผม